กลับเข้าสู่รายการ Green Life ท่านผู้ชมครับ อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าตอนนี้โลกกำลังให้ความสำคัญเรื่องของพลังงานสะอาดครับ แน่นอนว่าผู้เล่นรายใหญ่ระดับโลกอย่างโตโยต้าเองก็ให้ความสำคัญเรื่องของพลังงานสะอาดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ มีการประกาศวิสัยทัศน์ Beyond Zero หรือว่าการมุ่งสู่การปล่อยก๊าซคาร์บอนเป็นศูนย์กันไปเรียบร้อยแล้ว และเรื่องนี้ต้องไม่ใช่แค่ความหวังนะครับ แต่กำลังเป็นจริงกับรถรุ่นนี้ของโตโยต้าครับ New Toyota bZ4X นะครับ นี่เป็นรถนะครับจาก Toyota ที่แน่นอนครับใช้พลังงานไฟฟ้า 100% และที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับจุดเด่นอีก 4 ด้านด้วยกันสำหรับรถคันนี้ เรื่องแรกเลยนะครับที่หลายคนตั้งคำถามว่าเวลาพอเป็นรถที่ใช้พลังงานไฟฟ้า เอ๊ะ แล้วเรื่องแบตเตอรี่จะเป็นยังไงบ้าง รถรุ่นนี้ก็เลยมีการรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีกันเลยทีเดียวครับ หรือว่า 160,000 กิโลเมตรนะครับ ก็จะเป็นการลดขยะอิเล็กทรอนิกส์ในระยะยาวได้ด้วย คือการเปลี่ยนแบตเตอรี่แต่ละครั้งเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าเอ๊ะแบตเตอรี่จะถูกเอาไปกำจัดไปทำลายแบบไหนบ้าง เพราะฉะนั้นถ้าลดความถี่ในการเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ นั่นก็หมายความว่าปัญหาในการกำจัดก็จะลดลง รวมไปถึงครับ การใช้ทรัพยากรในการผลิตแบตเตอรี่ก็จะน้อยลงตามไปด้วยเพราะว่าช่วงระยะเวลาในการรับประกันเนี่ยยาวนานถึง 8 ปีครับ อีกด้านหนึ่งท่านผู้ชมครับ อันนี้เขาเข้าใจหัวอกของคนไทยมากเลยนะครับ มีเรื่องของ protecting ครับ the green tech นั่นก็คือว่าความสูงใต้ท้องรถท่านผู้ชม ถ้าเป็นรุ่น FWD นะครับ เป็นรุ่นที่ขับเคลื่อนล้อหน้า เขาก็จะมีความสูงครับประมาณ 180 ถึง 201 มิลลิเมตรนะครับ และถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ AWD อันนี้จะมีความสูงถึง 208 มิลลิเมตรกันไปเลยทีเดียวนะครับ ก็จะเป็นการปกป้องตัวของแบตเตอรี่นะครับจากการกระแทกหรือว่าน้ำที่อาจจะท่วมขังแหมบรรยากาศช่วงนี้หลายคนอาจจะเข้าใจได้ดีเลยครับ แล้วก็รับมือได้กับทุกสภาพอากาศที่สำคัญครับ ก็สามารถใช้งานได้จริงในประเทศไทย เพราะว่าดูเรื่องของระดับน้ำเอาไว้แล้วด้วยครับ อีกด้านหนึ่งที่เขาบอกอันนี้ดีมากเลย เวลาคิดถึงมลพิษก็ไม่ใช่แค่เรื่องของอากาศอย่างเดียวครับ มลพิษทางเสียงก็ต้องใส่ใจด้วยนะครับ ก็มีเรื่องของ driving for well-being ครับ เรื่องของความเงียบ การควบคุมที่นุ่มนวลของ EV อันนี้หลายท่านก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับ คุณประโยชน์ของ EV ลดมลพิษทางเสียงครับ แล้วก็ลดความตึงเครียด ไม่ว่าจะเป็นคนขับก็ดี หรือว่าคนในชุมชนก็ตามนะครับ ที่สำคัญมีการเปรียบเทียบด้วยว่า การที่ใช้รถที่เป็นพลังงานไฟฟ้าทั้ง 100% แบบนี้ ถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับรถที่ใช้น้ำมันตามปกตินะครับ คิดระยะทางเนี่ยถ้าเกิดว่าขับตามปกติอาจจะประมาณสัก 20,000 กิโลเมตรต่อปี การใช้พลังงานไฟฟ้าครับ สามารถลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานะครับเทียบเท่ากับการใช้รถน้ำมันตามปกติเนี่ยเท่ากับการปลูกต้นไม้ครับ 115 ต้นต่อปีเลย แล้วจะเรียกว่าพลังงานสะอาด แล้วจะให้บอกว่านี่แหละคือการรักโลกก็ไม่น่าจะผิดไปจากความเป็นจริงเลยครับ
ในยุคที่โลกกำลังมองหาทางออกเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนสู่ชั้นบรรยากาศ การเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าจึงไม่ใช่แค่ทางเลือก แต่คือการตัดสินใจเพื่ออนาคตของพวกเราทุกคน และนี่คือ New Toyota bZ4X SUV D Segment รถยนต์ไฟฟ้า 100% ที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การใช้ชีวิตยุคใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ซึ่งประกอบและนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
Of 6,000 units in the first year as a model to meet growing customer demand.
bZ4X มาพร้อมกับดีไซน์ที่ล้ำสมัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยว และพื้นที่ภายในที่กว้างขวาง ให้คุณสัมผัสได้ถึงความสบายในทุกการเดินทาง โดยมีให้เลือกถึง 2 รุ่น ได้แก่รุ่นขับเคลื่อนล้อหน้า หรือ FWD ที่ให้สมรรถนะการขับขี่ที่นุ่มนวล และรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ หรือ AWD ที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน Direct 4 ช่วยให้คุณไปได้ทุกที่อย่างมั่นใจ
The newly added front four-wheel drive come with significantly improved EV drive range of 600 kilometers under NEDC standard, better than many players.
เทคโนโลยีของ bZ4X ถูกพัฒนาบนแพลตฟอร์ม e-TNGA ที่ออกแบบมาสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าโดยเฉพาะ ทำให้แบตเตอรี่ถูกติดตั้งไว้ที่พื้นรถ ช่วยให้จุดศูนย์ถ่วงต่ำลง เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่ให้ดีเยี่ยม และที่สำคัญคือในรุ่นขับเคลื่อนล้อหน้าใหม่นี้ สามารถทำระยะทางวิ่งสูงสุดถึง 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ภายใต้มาตรฐาน NEDC พร้อมระยะเวลาในการชาร์จที่เร็วขึ้น ให้คุณเดินทางได้อย่างไร้กังวล และเพิ่มความสนุกทุกการเดินทางกับลำโพงพรีเมียม 9 ตำแหน่งจาก JBL Premium Audio ในรุ่น AWD นอกจากสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแล้ว New Toyota bZ4X ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยสูงสุด ด้วย Toyota Safety Sense ระบบความปลอดภัยที่ล้ำสมัย ช่วยปกป้องคุณและผู้ร่วมเดินทางในทุกเส้นทาง โดยมีเสถียรภาพการขับขี่ ความนุ่มนวล และประสิทธิภาพการเบรกอยู่ในระดับสูงสุดในรถระดับเดียวกัน
ท่านผู้ชมครับซึ่งการเลือกใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับอย่าง New Toyota bZ4X แบบนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการว่าจะไปประหยัดพลังงานหรือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายอย่างเดียวนะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นเรื่องของความยั่งยืนด้วยซึ่งทั้งหลายทั้งมวลนี้ก็คือเป็นการส่งต่ออนาคตส่งต่อเรื่องของความยั่งยืนให้กับลูกหลานของเราเนี่ยแหละครับใช่ใครที่ไหนอื่นกันครับนี่เป็นทั้งหมดของรายการ Green Life ครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาเลยครับสวัสดีครับ